ทุกคนวันนี้เอาสูตรซอสกระเพรามาฝาก สูตรนี้ทำง่ายอร่อยมาก นี่เลยปลานิลทอดวันนี้เลือกปลานิลนะ จริงๆใช้ปลาอะไรก็ได้แต่ปลานิลอะถูกสุด <laughs> ไม่ใช่หรอกเราชอบกินแล้วเวลาทอดปลาก็ใจเย็นๆใช้ไฟกลางค่อนแรงไม่ต้องใจร้อน ทอดไปเรื่อยๆจำไว้นะ ทอดปลาให้ใจเย็นแล้วน้ำมันที่ทอดเนี่ยก็อย่าเพิ่งเอาไปไหน ให้เอาตั้งไว้ก่อนแล้วก็ทอดใบกระเพราต้องใช้น้ำมันร้อนจัดแต่ไฟห้ามแรงนะทุกคน อันนี้เนี่ยทอดปลาห้ามใจร้อนใช่ไหมแต่ทอดใบกระเพราห้ามใจลอยนะจ๊ะไม่งั้นไหม้บอกเลยพอใบกระเพราเราสลดประมาณนี้ทุกคนก็คนคนคนสัก 2-3 ทีนะทอดจริงๆก็ประมาณ10กว่าวิก็ได้แล้ว แล้วก็นี่เลยตักใส่กระชอนแล้วก็เอาไปพักไว้นะทุกคนนี่เห็นปะสีจะสวย สีเขียวสวยเป็นมรกตเลยเนี่ยบอกเลยว่ากรอบอร่อยไม่ขมไม่ไหม้แน่นอนนะทุกคนเอาสีประมาณนี้เท่านั้น แล้วก็เทน้ำมันออกให้เหลือไว้นิดนึงสัก2ช้อนโต๊ะแล้วที่สำคัญต้องใช้พริกขี้หนูสวนตำกับกระเทียม เอาแบบโขลกพอหยาบนะทุกคนใส่กระเทียมเยอะๆใส่พริกเยอะๆต้องใช้พริกขี้หนูสวนสีเขียวมากกว่าสีแดงเพราะว่ากลิ่นความสดของพริกอะทุกคนความเขียวของพริกอะมันจะทำให้ซอสกระเพราเราอร่อยมากๆคั่วไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวไหม้นะทุกคนถ้าเราใส่น้ำมันเยอะเนี่ยเวลาผัดออกมาสุดท้ายแล้วซอสกระเพราเราจะมันแล้วก็ไม่อร่อยนี่ต้องผัดไปเรื่อยๆคั่วไปเรื่อยๆให้แห้งนะทุกคนไม่ต้องกลัวกระทะไหม้ถ้าไหม้ก็คือไหม้นั่นแหละก็คือไหม้ก็คือไหม้ <laughs> ไม่ใช่ผัดไปเรื่อยทุกคนนี่ผัดให้แห้งติดกระทะแบบนี้นิดๆนะแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป1ถ้วยไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะทำไมใช้น้ำเยอะจังนี่แหละการใส่น้ำเยอะๆจะทำให้เนื้อกระเทียมแล้วก็เนื้อพริกของเราที่เราโขลกเนี่ยฟูแล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมไป2ช้อนโต๊ะนะทุกคนผงปรุงรสหรือว่ารสดี1ช้อนชาซอสปรุงรสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะถ้าชอบหวานก็เพิ่มได้เห็นป่ะทุกคนเนี่ยมันก็จะมีความเป็นซอสกระเพราแล้วว่าง่ายมากปรุงตามนี้เลยนะแล้วก็ชิมเอานี่แล้วที่ขาดไม่ได้ใส่ใบกระเพราลงไปเยอะๆเวลาใส่ใบกระเพราจะต้องยียียีขยี้ขยี้โมโหใครก็ นึกถึงหน้าแล้วก็บี้เข้าไปมันจะได้น้ำมันหอมระเหยของใบกระเพราออกมาแค่นี้เองซอสกระเพราเราก็จะเสร็จแล้วจะเอาไปราดบนตัวปลาที่ทอดเลยก็ได้หรือถ้ายังไม่กินแนะนำว่าให้เอามารองจานแบบนี้แล้วก็วางปลาลงไปแบบนี้แล้วก็โรยใบกระเพราทอดแบบนี้ เห็นปะแค่นี้เองทุกคนรับรองว่าอร่อยเลิศ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่เสิร์ฟไลฟ์สไตล์ให้คุณได้ในทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงแบบครบรสได้ทุกช่องทางของ Thainews